สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาชมโครงการบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย 5 เลยค่ะ ทำเลนะคะ ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลย เช่นบิ๊กซีอ้อมใหญ่ โลตัสศาลายา เซ็นทรัลศาลายา เดินทางได้ไม่เกิน 15 นาทีค่ะ ใกล้แหล่งโรงงานอุตสาหกรรม และในโครงการก็จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองไร่ขิง โครงการนี้จะมีลักษณะเป็นอาคารชุด 5 ชั้น จำนวน 28 อาคาร มีทั้งหมด 1,228 ห้องค่ะ จากนี้เราจะพาชมภายในห้องกันนะคะ เปิดประตูมา เราก็จะเจอกับห้องอเนกประสงค์หรือห้องนั่งเล่น สามารถแบ่งโซนตามการใช้งานได้เลยค่ะ เป็นมุมทีวี มุมทานข้าว หรือต่อมาจะเป็นภายในห้องนอน เป็นห้องขนาดมาตรฐาน สามารถจัดวางเตียง ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งได้อย่างพอดิบพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราต่อไปเราไปดูทางด้านหลังห้องกันต่อเลยนะคะ หลังห้องก็จะเป็นระเบียงหลัง เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยจะแยกออกมาเป็นสัดเป็นส่วนเลยค่ะ แยกออกจากตัวห้องเลยเนาะ ระเบียงหลังห้องเราสามารถตกแต่งกั้นพื้นที่แยกเป็นส่วนซักล้างและห้องครัวได้ โครงการนี้จะมีขนาดห้องให้ท่านเลือก 2 ขนาด ขนาด 24 ตารางเมตร ราคาจะเริ่มต้น 250,000 บาท ขนาด 33 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 390,000 บาท คิดถึงบ้าน คิดถึงการเคหะ สนใจบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 ติดต่อหาเรานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ